ถ้าพูดถึงหมู่บ้านท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นั้น มีหลายหมู่บ้านที่เป็นที่รู้จักดี วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ อยากพาทุกท่านไปรู้จักหมู่บ้านท่องเที่ยวหัตถกรรมต้นแบบ ตั้งอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านที่อนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาและงานฝีมือที่รังสรรค์ ออกมาเป็นงานแกะสลักไม้ที่งดงาม จนสร้างมูลค่าแก่ชุมชนค่ะ
ท่านผู้ชมครับการท่องเที่ยวในปัจจุบันครับหลายๆคนหันมาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนนะครับซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เองครับก็ได้รับความนิยมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะชุมชนแห่งนี้ครับเป็นชุมชนต้นแบบนะครับในการเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะครับซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ครับคือกิ่วแลน้อยเป็นสถานที่หนึ่งครับที่ท่านผู้ชมต้องมาเยี่ยมมาชมด้วยครับ
หมู่บ้านกิ่วแลน้อยที่นี่มีเอกลักษณ์ของงานไม้แกะสลักที่มักถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของช้างไม้ เพื่อแสดงวิถีชีวิตความผูกพันของชาวเหนือที่มีต่อช้าง ซึ่งจะเห็นได้จากงานแกะสลักที่แสดงถึงอิริยาบถของช้างในรูปแบบต่างๆ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์จากงานแกะสลักไม้ประเภทอื่นๆ ให้เลือกซื้อเลือกหาอีกเช่นกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับ หมู่บ้านกิ่วแลน้อยแห่งนี้อยู่อำเภอสันป่าตองซึ่งไม่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับการที่นั่นเองได้มาเที่ยวสัมผัสที่นี่ครับความประทับใจจากสินค้าที่มีคุณภาพไม้แกะสลักที่สวยงามเป็นภูมิปัญญาที่ชุมชนแห่งนี้มีอยู่นะครับและที่สุดก็คือความน่ารักของชุมชนแห่งนี้นั่นเองครับ
เป็นชุมชนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้เป็นอย่างดี ทั้งความพร้อมทางด้านกายภาพ ความเป็นมา ธรรมชาติ และภูมิปัญญาของชุมชน ที่ส่งต่อกันมา ได้สร้างมูลค่า สร้างเศรษฐกิจสู่ชุมชนต่างๆเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ